ครับ สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆทั้งหลาย วันนี้บ่ได้เข้าป่าพี่น้องวันนี้ อยู่เฮือนเจ้าของ มาเจอสมุนไพรอีกตัวหนึ่งพี่น้อง หลายคนยังบ่เข้าใจ หลายคนยังบ่รู้ว่าเพิ่นเป็นสมุนไพร สมุนไพรบำรุงร่างกายท่านชายได้อย่างดีพี่น้อง หลายคนยังบ่เข้าใจเนาะพี่น้องเนาะยังบ่รู้ก็มีพี่น้องเอ๋ย ก็เลยนำเสนอ ปันพี่ปันน้อง เบิ้งถ้าท่านอยากรู้ก็สิได้บอกเดี๋ยว มีสิ่งดีๆมานำเสนอ เพื่อท่านสิได้เอาไปต้มอยู่ต้มกิน เพื่อสิเอาไปบำรุงร่างกายของท่านชายหั่นล่ะพี่น้องเอ๋ย ท่านหญิงก็กินได้เด้อพี่น้องได้ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายต้มกินได้พี่น้องเอ๋ยบำรุงร่างกายท่านเยี่ยมพี่น้องเอ๋ยมาเบิ่งน้ำกันพี่น้องว่ามันแม่นหยัง นี่คือขัดมอญเด้อพี่น้องเด้อนี่ หญ้าขัดมอญ บำรุงร่างกายท่านชายได้อย่างดีหญ้าขัดมอญมันจะมีอยู่สองชนิดเด้อพี่น้องเด้อ ชนิดที่เพิ่นเฮ็ดยาคือชนิดชนิดนี้แหละพี่น้อง ชนิดใบกลมนี่แหละพี่น้องเอ้ยชนิดที่เพิ่นเฮ็ดยา ชนิดที่เพิ่นเฮ็ด ที่เพิ่นบ่เอามาเฮ็ดยาแต่มันเป็นไม้กวาดพี่น้องตัวนะชนิดนะ ชนิดที่เอามาทำไม้กวาด หรือบางคนก็เอิ้นต้นต้นไม้กวาดบางคนเอิ้น อันนี้เป็นหญ้าขัดมอญตัวเมียพี่น้อง ที่เพิ่นเอามาเฮ็ดอัน ไม้กวาดเป็นหญ้าขัดมอญตัวผู้ สังเกตเบิ่งดอกเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนี่ สังเกตดูดอกออกเหลืองๆพี่น้องเอ้ยดอกของเพิ่น บำรุงร่างกายท่านชายได้อย่างดีพี่น้อง ยังมีหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องเอ้ย ที่เพิ่นเป็นสมุนไพร ซอยหยัง ซอยแก้ไข้พี่น้อง แก้ไข้อีสุกอีใส เอาส่วนต้นส่วนฮากของเพิ่นมาต้มกินเด้อพี่น้องเด้อ แก้ฝีดาษ ไข้การพี่น้องแก้ร้อนในได้ดีเด้อพี่น้องเด้อ แก้ปวดมดลูกได้พร้อมพี่น้อง แถมยังเป็นยาแก้อักเสบได้ดีเด้อพี่น้องเด้อปวดเมื่อยตามข้อตามหยังปวดตามข้อตามหยังให้เอามาต้ม กินพี่น้องหรือท่านจะเอาไปเฮ็ดน้ำมัน มาทา ตำ ให้มันละเอียดเอามาอัน พอกพอกพอกแล้วเอามาอันประคบประคบที่ตามข้อเด้อพี่น้องเด้อที่ปวดตามข้อแล้วเอามาประคบพี่น้องเฮ็ดรูปประคบ เอาตำใบของเพิ่นนี่แหละพี่น้องนี่เอาใบของเพิ่นนี่แหละตำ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 แล้วใส่ลูกประคบ เอามาอันดาด คือคือสิผ้ากันหูจักอยู่แล้วนะเอามาดาดกระเบื้อง แล้วเอามาประคบตามข้อตามหยังพี่น้องมันสิซอยบำบัดข้อของท่านได้ดีพวกเป็นโรคเกาต์โรคหยังนี่พี่น้องเอ้ย แก้ปวดตามข้อแข้งข้อขาข้อมือนี่แหละพี่น้อง สิ่งสำคัญของเพิ่นคือ บำรุงร่างกายท่านชายพี่น้อง บำรุงร่างกายท่านชาย เอาไปต้มใส่กับตัวอื่นก็ได้เด้อพี่น้องเด้อเช่นโดโบลูลม กาวเครือแดง ถึงจะเอาไปใส่กับมวย เอาไปใส่กับยาตัวอื่นได้หลายๆตัวพี่น้องเลยช่วยบำรุงร่างกายท่านชาย เพิ่นที่อันธาตุลม บางคนเอื้นธาตุลมเนาะถ้าอันอายุพวกสี่สิบห้าสิบขึ้นไป ธาตุลมหรือกามตายด้านสั้นแหละพี่น้องเอ้ยที่เพิ่นบ่ทำงาน เอาส้นห้าของเพิ่นไปต้มอยู่ต้มกินเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวผมสิลกให้เบิ่งพี่น้องว่าส้นห้าของเพิ่นเป็นจังไดพี่น้องนี่ก็สิบนลึกปานใดดอกพี่น้อง พี่น้อง นี่ๆพี่น้องนะ เดี๋ยวพี่น้องเด้อเอาส้นห้าของเพิ่นนี่ล่ะ ต้มกินพี่น้องเอาไว้บวกกับยาตัวที่ผมบอกเมื่อกี้นี่ล่ะ โดบุรุลมหรือไปใส่กับสิ่งใดก็ได้สร้างจักสองสามอย่างพี่น้อง ล้างดีๆแล้วไปต้มกินพี่น้องหรือตากแห้งดองเหล้า สู้กำลังทันชาได้อย่างดีเด้อพี่น้องเด้อ เช่นพวกกามตายด้านพวก ธาตุลมสิล่ะพี่น้องเอ้ยต้มอยู่ต้มกิน ประมาณจากสิบห้ามื้อหรือว่าเดือนนึงอาการของท่านสิเริ่มดีขึ้นเด้อพี่น้องเด้อมันก็สิค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นโดยที่เฮาบ่รู้ตัวพี่น้อง อาการมันดีขึ้นได้ตาเสน่ห์วิธีร่างกายมันดีขึ้น มันสิฮู้จักในร่างกายของเฮานี่แหละพี่น้องว่าอาการเฮามันสิดีขึ้น แบบใด เฮาสิพอฮู้จักอยู่ดอกเนาะครับเนาะพวกกามใจด้านพวก ทางเพศบ่มีมันเบิดอารมณ์ทางเพศไว้ง่ายไป ต้มอยู่ต้มกินแล้วมันก็สิค่อยไปบำบัดร่างกายเฮา อารมณ์ทางเพศเฮาก็สิค่อยดีขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ เอาบวกกับยาตัวที่ผมบอกนั่นแหละพี่น้องสังเกตเบิ่งฮากของเพิ่นนี่ละ สังเกตเบิ่งใบที่ผมบอกนั่นแหละพี่น้องเลย ที่ละพี่น้องใบของเพิ่น เอาคลิปนี้ก็ขอจบเด้อครับเด้อ ขอขอบบุญขอบคุณครับผมฝากกดไลค์กดติดตามช่องบัวหลวงมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อช่องน้องใหม่ครับผม สังเกตเบิ่งใบไปเดินดีๆเด้อพี่น้องเด้อนี่แหละใบของเพิ่นพี่น้อง เอาคลิปนี้ก็ขอจบเด้อครับเด้อขอขอบบุญขอบคุณครับผมขอบคุณครับ